สวัสดีปีใหม่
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 สวัสดีปีใหม่นะครับทุกคน
Three, two, รถม้าพาทัวร์
แท้แดสวัสดีค่ะอยู่กับดิฉันอ้นสี เอ็ม ซี สวยสันสาว
รถม้าพาทัวร์ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะเป็น
ผู้ประกอบการ สถานที่ราชการ
และเอกชน แต่บุคคลที่สำคัญ
และขาดไม่ได้ขอบคุณคุณลูกเพจที่น่ารักมากๆที่ติดตามพวกเรา
และเพื่อเป็นการตอบแทนความไว้วางใจ
คลิปไหนที่คุณชอบ คลิปไหนที่โดนใจ
ท็อปสามร้าน
คอมเมนต์เข้ามาใต้โพสต์ได้เลย
Facebook Instagram TikTok นะฮะแล้วเราจะรวบรวมเอาคลิปที่มียอดคอมเมนต์สูงที่สุดแล้วเราก็จะวนกลับไปที่ร้านนั้นอีกครั้งหนึ่ง
และผู้โชคดีทั้ง สาม ท่านจะได้รับ gift voucher เงินสดมูลค่า หนึ่งพันห้าร้อย บาท สาม รางวัล
และทั้งสามท่านคุณจะได้มากินข้าวกับเรานะคะเดี๋ยวเราจะเลี้ยงข้าวฉ่ำๆเลยค่ะ
สามคลิป
สามร้าน
สามท่าน
สามท่านค่ะ
แล้วมาเจอกันนะคะ
ร่วมสนุกกันเยอะๆแล้วกันนะคะหวังว่าพวกเราจะได้ไปรับใช้ทุกๆท่านกันอีกในปีต่อๆไปสุดท้ายนี้สวัสดีปีใหม่ขอให้ทุกท่านมีความสุขในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะอะไรที่มันไม่ดีในปี หกแปด ก็เชิญวันนี้ Happy New Year ลาไปก่อนจริงแล้วค่ะบ๊ายบาย
Happy New Year บ๊ายบาย
Happy New Year สองพันยี่สิบหก ครับ
Happy New Year สองพันยี่สิบหก ค่ะ
เด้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 ไปไหนคะทางนี้อ๋อบ๊ายบาย